สวัสดีค่ะวันพฤหัสค่ะในหัวข้อที่ว่านะคะ การงานแล้วก็การค้าขายของคนเกิดวันพฤหัสจะดีขึ้นไหมที่ดีแล้วจะดีขึ้นอีกไหมนะคะขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะคะช่วยคนเกิดวันพฤหัสการงานดีขึ้นค้าขายดีขึ้นด้วยแต่ค่ะดีๆๆนะคะคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสอธิษฐานได้เลยค่ะ ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีช่วยคนเกิดวันพฤหัสการงานแล้วก็การค้าขายดีๆด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสอธิษฐานดีๆนะคะสื่อถึงไพ่ยิปซีค่ะวันพฤหัสค่ะใบแรกค่ะ ห้าเหรียญค่ะ หมอเชื่อในเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะคะเป็นเรื่องปกติของทุกคนนะคะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตรนะคะก็จะดีขึ้นค่ะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ วันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัสใบที่2ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะการงานแล้วก็การค้าขายจะดีขึ้นไหมนะคะ วันพฤหัสใบที่3ค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะการงานแล้วก็การค้าขายจะดีขึ้นไหมนะคะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะมีดาบไม่ต้องตกใจนะคะเหนื่อยบ้างนะคะมีเจ้ากรรมนายเวรบ้างเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่มีใครที่ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรนะคะบุญเก่ากรรมใหม่กรรมเก่าบุญใหม่นะคะไปที่5ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะว้าว ใบที่1นะคะ5เหรียญของคนเกิดวันพฤหัสค่ะการงานแล้วก็การค้าขายจะดีขึ้นไหม5เหรียญค่ะ การเจ็บป่วยนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะคนเราก็ต้องมีเจ็บป่วยกันบ้างค่ะหมอเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะคะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญใส่บาตรบ้างเดี๋ยวแฮงแมนค่ะโอ๊ยยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ชิวๆเรื่อยๆ The Death ไม่ต้องตกใจนะคะ The Death ทุกคนน่ะบางทีก็มีเหนื่อยมีแบบเหมือนแบบไม่ไหวแล้วจะโซ่ตัวหรือจะอะไรก็ตามหรือมีเจ้ากรรมนายเวรหรือมีอุปสรรคคือหมอเชื่อในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะทุกคนมีค่ะบุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่นะคะ มีดาบค่ะเหนื่อยจังเลยท้อจังเลยอะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่จริงค่ะคนเราเนี่ยถ้าเราได้ทำบุญบ้างนะคะมีโอกาสถ้าเราไม่ได้ไปวัดเราก็ดูแลพ่อแม่นะคะดูแลสามีดูแลลูกดูแลภรรยาก็ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะคือ 50-50 มีอุปสรรคบ้างมีสิ่งดีสิ่งไม่ดีบ้างนะคะหมอเชื่ออย่างนั้นใบสุดท้ายค่ะ The Sun ค่ะ The Star ค่ะเห็นไหมคะท้องฟ้าสดใสดวงดาวยิบยิบยิบมือหนึ่งตักน้ำนะคะน้ำที่สดใสนะคะสีฟ้าอีกมือหนึ่งเหยียบอยู่บนพื้นดินนะคะแล้วก็เทน้ำออกมามือหนึ่งกำลังตักน้ำนะคะจะตักจะเทจะตักจะเทนะคะการไม่สวมเสื้อผ้านี่คือว่าเราเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็มีชีวิตใหม่ที่สดใสเราอยู่สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะการงานแล้วก็การค้าขายดีขึ้นแน่นอนค่ะดาวระยิบระยับท้องฟ้าสดใสสีฟ้านะคะดาวสีทองค่ะแล้วก็5เหรียญอันนี้นะคะหมอเชื่อว่านะคะวันพฤหัสนะคะการงานแล้วก็ การค้าขายดีขึ้นแน่นอนค่ะ The Devil ก็คือเจ้ากรรมนายเวรบ้างไม่เหนื่อยบ้างไม่ท้อบ้างไม่ต้องตกใจนะคะ จบที่ The Star ค่ะ ขอให้คนเกิดวันพฤหัสดีๆๆการงานดีๆค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ